มาทดสอบก่อนส่งครับ แบตลิเธียมฟอสเฟต สิบสาม โวลต์ สี่สิบ แอมป์ เทียบเท่า เจ็ดสิบ แอมป์ ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ อ่า หกร้อย กว่าๆครับ ผ่าน บี เอ็ม เอส นะ บี เอ็ม เอส นี่ หกร้อย พีคถึง หนึ่งพันสองร้อย แอมป์ มาดูกันว่าเครื่องตัวนี้จะกินสักเท่าไหร่ ตัวนี้เครื่อง ที ดี สองเจ็ด ครับ สองพันเจ็ด เป็นไดใหญ่รุ่นเก่านะ กินแอมป์มากๆ มา ไฟดับ สตาร์ทกันเลย หนึ่งสองไป ทางอ่ามิเตอร์ตัวนี้เป็นวัดแอมป์นะ ทางนู้นโวลต์ ขวาโวลต์ซ้ายแอมป์ไป การ spark ทำไมครับขั้ว spark ดูซิว่ากี่แอมป์ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ครับ ครับเดี๋ยวมาดูโวลต์กันว่าโวลต์ตกมากไหม ไม่ตกเลยนะ ลงมาประมาณสิบเอ็ดโวลต์ครับ อ่านี่จะดูคู่เลย ประมาณสามร้อยแอมป์ กระชากอยู่ที่สามร้อยแอมป์ครับ สายสตาร์ทตัวนี้ สเปคกล่องนี้สามารถสตาร์ทเครื่อง สามพัน ซีซี ได้สบาย เพราะนี่ อ่าเป็นสายชีพพ่วงแบตนะ ถ้าการสตาร์ท ซี เอ อาจจะตกไป แต่ถ้าไปอยู่ในขั้วของแบต หรืออยู่ในเรือ จริงๆ ตรงนี้ลูกค้าสั่งมาไว้ในเรือนะ เรือฉีดยาเครื่องใหญ่ เรดาร์พวกเรดาร์ ก็ จบครับผม พร้อมส่ง